Hilux Revo Presents สบายดีทีวี AEC มิวสิคคาราวาน
สนับสนุนโดย
มิงกะลาบา สวัสดีค่ะ อยู่กับพาวในรายการ Hilux Revo presents สบายดีทีวี AEC มิวสิคคาราวานไงอลังการชัวล่ะ <laughs> เมื่อกี้ที่พาวทักทายไปเนี่ยค่ะก็เป็นภาษาเมียนมาหรือว่าภาษาพม่านั่นเองที่แปลว่าสวัสดีค่ะ อยากจะเชื่อมความสัมพันธ์นะคะกับพี่น้องชาวพม่าค่ะ เพราะว่าวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เรามีคอนเสิร์ตใหญ่จัดขึ้นที่ระนองกับคอนเสิร์ต Hilux Revo presents สบายดีทีวี AEC มิวสิคคาราวานแต่ตอนนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ อยู่ที่ตลาดจุ้งเฮ้ยตลาดตุ้งเฮ้ยตลาดกุ้งเฮ้ยถูกแล้วเฮ้ย <laughs> ตลาดกุ้งแห่งนี้นะคะ มีพี่น้องชาวพม่าเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยทำความรู้จักกับพวกเขาดีกว่า รับรองว่าสนุกแน่นอน Let's go คุณผู้ชมคะ เมียนมาหรือพม่าที่เรารู้จักกัน มีเมืองหลวงชื่อว่ากรุงเนปิดอว์ค่ะ ถือว่าเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ที่ย้ายมาจากกรุงย่างกุ้ง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 และเพิ่งจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวได้ ในปีพ.ศ. 2555 ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมอย่างที่พาวบอกไปนะคะ ว่าที่ตลาดกุ้งแห่งนี้ค่ะ พี่น้องชาวเมียนมาหรือว่าชาวพม่านั้นเยอะมากๆ รอบตัวเลยอะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่านะคะ ว่าเขาเนี่ยทำงานอะไรกันบ้างไปตามสัมภาษณ์กันคนไหนดีไป มิงกะลาบาจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พูดไทยกันได้ไหม ไม่ได้จ้ะ อ้าวนี่ไงชัดจะตาย พูดไทยได้ดิ พูดไทยได้ไหม ไม่ได้ ถามว่าพูดไทยได้ไหม ไม่ได้จ้ะ พูดไทยชัดกว่าเผาอีก เน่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 คัดกุ้งเหรอ
ค่ะ
อุ๊ย กุ้งนี่ต้องคัดยังไงคะ
ตัวใหญ่ตัวเล็กจะแยกกันค่ะ
ถามชื่ออะไร
แดงค่ะ
แดง พี่แดง พี่แดงรู้จักช่องสบายดีทีวีไหม
รู้จักค่ะ
อุ๊ย ดูบ่อยหรือเปล่า
ดูบ่อยค่ะ
ทำงานกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
อ๋อ แปะโมจ้ะ แปะโม
8 โมง
จ้ะ
ทำถึงกี่โมง
อ๋อ แล้วแต่เสร็จแล้วก็กลับแล้วจ้ะ
อ๋อ ถ้าเสร็จแล้วก็กลับเลย อยู่ในเมืองไทยนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
กี่ปี
20 กว่าปีได้
เฮ้ย อยู่ในเมืองไทย 20 กว่าปีแล้ว โอเค ขอบคุณนะคะ ตอนนี้พอนั่งอยู่กับพี่มาลี สวัสดีค่ะพี่มาลี มิงกาลาบา
မင်္ဂလာပါสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มาลี พี่มาลีมาทำงานในเมืองไทยนานหรือยังจ๊ะ
นานแล้วค่ะ
กี่ปีคะ
8 ปีแล้วค่ะ
อุ้ย8 ปีพูดชัดมากเลยนะ เก่งจัง
ไม่ ไม่ค่อยพูดแล้วนะ
โอ้ยพูดได้พูดได้ พูดแล้วมีเสน่ห์มากเลย พี่มาลีอันนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
อันนี้ก็ค่ะแม่ค้าแปลกค่ะแม่ค้านะ
คัดกุ้งไปขายแม่ค้า
ค่ะ
แล้วเวลาคัดเลยเราต้องคัดยังไงไซส์มันแบ่งแยกยังไงคะ
แซ่เนี่ยตัวเมียเบอร์หนึ่งค่ะ
อันนี้เบอร์ 1
ค่ะอันนี้เบอร์สอง
อันนั้นเบอร์2 เขาขอจับได้ไหมเบอร์1เป็นยังไง
ค่ะ
จับได้ไหม
ค่ะได้
เนี่ยขอจับหน่อยนะ มันกัดหรือเปล่า
แม่กาค่ะแม่กา
อุ้ยใหญ่มากเลยเนาะอันนี้เบอร์1อันนั้นเบอร์2เต็มตะกร้าก็ออกไปเลย
เอาไปเลย
ทำงานกี่โมงถึงกี่โมง
7 โมงเช้า
7 โมงเช้า เสร็จกี่โมงเมื่อไหร่กลับบ้านได้เลย
แล้วก็ที่นี่ก็ป่ากลับบ้านแล้วเหรอ
อ๋อโอเคพี่มาลีพี่มาลี
อันนี้เบอร์สอง
กุ้งเนี่ยภาษาพม่าเรียกว่าอะไรคะ
เบอร์โซ
มันกัดหรือเปล่า
แม่กาค่ะแม่กากาค่ะแม่กา
นั่งดีป่ะ
เบอร์โซ
โป้ง
เบอร์โซเบอร์โซ
เบอร์โซเบอร์โซกุ้งภาษาพม่าเรียกว่าเบอร์โซหนีบเดี๋ยวแจ้งความจับเลยหนีบทำร้ายร่างกาย ไปแล้วนะคะขอบคุณ ว้าว ความสนุกสนานและวัฒนธรรมดีๆนะคะ ของพี่น้องชาวพม่ายังมีอีกเยอะเลย วันเสาร์นี้ค่ะคุณผู้ชมอยากจะรู้แล้วก็เป็นยังไง ติดตามได้เลยนะคะ ไปเจอกันที่จังหวัดระนองค่ะ เพราะว่าเรามีคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ Hilux Revo present สบายดีทีวี AEC Music Caravan ที่โรงเรียนระนองพัฒนามิตรภาพ 60 อำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะ กิจกรรมดีๆแบบนี้ สร้างรอยยิ้มได้แบบนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo แกร่งจริงหนึบจริง ผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจ ใครๆก็อยากชิมไลปอนเอฟสูตรอนามัย ใส่ใจลดโลกร้อนโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรประกันชีวิต รักคือพลังของชีวิตโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรประกันชีวิต True Move H 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก True Move H ตู้เติมเงินออนไลน์ AJ เติมสบาย ง่ายทุกการจ่ายสบายทุกการเติมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเหนียวนุ่มไม่อืด ครีมอาบน้ำและสบู่ก้อนฟอเร่อาบเสน่ห์ให้ผิวสวย ผงซักฟอกโปร คราบกระจุยหมองกระเด็นเหม็นกระเจิง คราบหนักที่ว่าแน่ยังแพ้มือโปร วีกิฟต์ทำให้เรื่องผู้หญิงเข้าใจง่าย และข่าวช่องรสแท้กาแฟไทย
โหยคุณผู้ชมค่ะ วันนี้หมดเวลาของเผาแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันได้ใหม่กับรายการ Hilux Revo present สบายดีทีวี AEC Music Caravan นเจอกันพรุ่งนี้นะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วเผาขอพูดคำว่าเจ๊โจแม่แปลว่าลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดี แต่ว่าเผาเนี่ยต้องเข้ากะทำงาน โอ้ยเพื่อนตามตลอดบอกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมาตอนนี้แหละ ตามใหญ่เลยอะ
สบายดีทีวี ชวนมาร่วมมหกรรมดนตรี เชื่อมสัมพันธภาพด้านดนตรีใน Hilux Revo Presents สบายดีทีวี AEC Music Caravan พบกับศิลปินยอดนิยมแห่งปี ใบเตยอาสยาม กระแตกระต่ายอาสยาม บาวีอาสยาม ลูลูลาล่าอาสยาม นุ้ยสุวีนาอาสยาม เข้าชมฟรี พร้อมกิจกรรมร่วมสนุกมากมาย ในบรรยากาศมิตรภาพแบบ AEC เสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป ที่โรงเรียนระนองพัฒนามิตรภาพที่ 60 อำเภอเมืองจังหวัดระนอง
Hilux Revo Presents สบายดีทีวี AEC มิวสิคคาราวาน